โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Action TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดแบบ Touring เท่ๆ กันไปอีกหนึ่งเซตหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของ รถ Adventure Scooter นี่ นะครับ ขี่ไปเซเว่นก็ได้ขี่ท่องเที่ยวก็ดี นี่เลยครับ เจ้า ADV 350 คันแดงสีแดงแรงฤทธิ์คันนี้เลย จัดแต่งชุดแต่ง X2C มาจากศูนย์นั้นเพื่อนนะ และมาเติมของอุปกรณ์ Touring นะครับ ให้ดูเป็น Touring มากขึ้นที่ร้าน Touring Edition ของเรานั่นเอง นี่เลย เจ้า ADV 350 คันนี้เนี่ยเป็น ตัวแต่งจากโรงงานก็จะมีในส่วนของพักเท้าแผ่นพื้นวางเท้านะครับ โช้คที่ มีสีพิเศษโช้คหลังนี่ฮะ นี่ครับใหม่กริบกริบมาจากโรงงานเลย ตีนเป็ดก็ติดมาให้ นี่ครับ ดูรอบๆคันก่อน แต่พิเศษไปกว่านั้นก็คือนะครับคันนี้เนี่ยนะ เมื่อแต่งเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมีรถมารับนะครับ เราจัดส่งไปที่โกดังคลังสินค้านะครับ เตรียมแพ็ค ไปทั้งคันเลยเพื่อน จัดส่งให้ทั้งคันเลยแบบนี้นะครับ เป็น ลูกค้าชาวประเทศ United Arab Emirates นี่เลยไปทั้งคันแบบนี้เลยนะ นี่ฮะ สวยๆ เท่ๆ ส่งออกนี่เลย เอาละสำหรับคันนี้เราจัดใส่อะไรกันเข้าไปบ้าง ไล่เรียงกันสักนิดหนึ่งครับผม อย่างแรกนะครับ เวลาที่ติดตั้งชุดอุปกรณ์เสริมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยนะครับ มาที่ร้าน Touring Edition ของเราก็จะแนะนำให้ติดตั้งชุดอุปกรณ์เสริมที่เราเรียกว่าเป็น Fuse Hub นะครับ ตัว Fuse Hub ตัวนี้นะครับ เป็นตัวพูดง่ายๆก็คือคล้ายๆกับเบรกเกอร์บ้านนะครับเบรกเกอร์บ้านของเรานั่นเองนะครับ อุปกรณ์เสริมทุกอย่างที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดขั้วบวกขั้วลบเอามาใส่ไว้ที่นี่ นะครับ ไม่ต้องเอาขั้วบวกขั้วลบของอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไปไว้ที่ขั้วแบตอีกต่อไปแล้วนะครับ จะมีขั้วบวกขั้วลบแค่ 2 เส้นเท่านั้นเองนะครับ จากชุดนี้นะครับ ไปวางที่ตัวแบตเตอรี่เท่านั้นเลย นะครับ เท่านั้นเลย โอเคนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เขาก็จะมีสถานะไฟบอกนะครับ ว่าเป็น เรียกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างปกติดีไหมนะครับ ถ้ามีฟิวส์ขาดฟิวส์เสียฟิวส์ที่มีปัญหามันก็จะขึ้นสีแดงขึ้นเห็นสีแดงไหมเห็นใช่ไหมโอเคขึ้นสีแดงแต่ถ้าทุกอย่างปกติจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็ถอดฝาครอบออกมานะครับปุ๊บ แล้วเราก็จับฟิวส์ออกมานะครับ ดึงออกมาเพื่อจะเปลี่ยนฟิวส์นั่นเองนะเท่านั้นเลย ครับผม เอาล่ะก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์แนะนำแล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับอ่ะเรามาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะครับชุดแต่งอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นชุดแต่ง S2C นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีใครถ้าใครซื้อรถเปล่าๆมาไม่ได้ใช้ชุดแต่ง S2C เนี่ยก็สามารถสั่งอุปกรณ์ได้ตามนี้แบบนี้หมดเลยนะครับสามารถที่ใส่ได้ชุด การ์ดไฟหน้าชิ้นนี้เรียกว่าการ์ดไฟหน้า นะครับพอใส่แล้วนะครับรถดู adventure ขึ้นมาทันทีทันใดเลยนี่ฮะ ชิ้นนี้การ์ดไฟหน้าไล่มาครับ Crash Bar นะครับถ้าเป็น Crash Bar แบบ Full Body นะครับที่เราแนะนำมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นงานมาตรฐานส่งออกนะครับก็นี่เลย Crash Bar Full Body ของ SRC เขา SRC จะให้ประกับการสไลด์มาข้างละ1จุดนั่นด้วยนะประกับการสไลด์ตัวนี้นะครับให้มาข้างละ1จุดเลย นี่ฮะ เต็มแบบนี้เลยยึดกับแผ่นพื้นวางเท้านะครับตรงจุดนี้นะครับ สำหรับเจ้า SRC เนี่ยนะครับติดตั้งแล้วนะครับเราสามารถที่จะใส่เรื่องของชุด นี่ฮะ ไฟสปอตไลท์ ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมและก็ตำแหน่งที่ ดูดีที่สุด นะครับตำแหน่งนี้เลยเลี้ยวแล้วก็ไม่ติด นะครับเลี้ยวแล้วก็ไม่ติดนี่ฮะ นะครับชุดไฟชุดนี้นะครับเป็นชุดไฟของ Go Runway ตัวนี้กำลังท็อปฮิตเลยทีเดียวนะครับตัว Go Runway ตัวนี้เป็นรุ่น GRG1 นะครับ GRG1 Duo Spot นะครับจะมี2แสงในชุดโคมเดียวกันเลยนะครับขาวเหลืองในชุดโคมเดียวกันและสามารถเปิดทั้งขาวทั้งเหลืองพร้อมกันได้ด้วยนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือตัวเขาเนี่ยนะครับเขามีฟังก์ชัน ไฟพาร์ทกับฟังก์ชันแตรให้ด้วยนะครับเวลาถ้าเรากดแตรเนี่ยไฟตัวสปอตไลท์เนี่ยจะ สเปรด จะ เรียกว่าแฟลชให้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเรากดไฟพาร์ทแฟลชตัวนี้ก็จะแฟลชให้ด้วยแต่เนื่องจากว่ารถ Honda นะครับเราจะไม่ไปยุ่งกับระบบไฟหน้าไฟพาร์ทเขานะครับเพราะเขามีความละเอียดมีความ sensitive นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต่อเข้ากับระบบของแตรอย่างเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันชุดนี้กันอ่ะแล้วก็ของกระจุกกระจิกนี่ฮะชุดแต่งของ S2C เขานะครับ นี่ฮะการ์ดกันคาลิเปอร์นะครับแผ่นพื้นวางเท้านะครับตีนเป็ด อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของเขาเลย อ่ะดูส่วนบนครับ ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวกระปุกครอบนะครับฝาปิดกระปุกน้ำมันเด็กนี่ฮะอันนี้ก็เป็นชุดแต่งมานะครับด้านซ้ายมือนี่ฮะจะเป็นชุดเรียกว่าเป็นชุดอะแดปเตอร์นะครับพร้อมกับที่ยึดที่วางแก้วแบบนี้เลยตรงรุ่น ADV 350นะครับติดตั้งแล้วใช้งานเลี้ยวได้ปกติเลย นะครับที่สำคัญก็คือมันสะดวกสบายสามารถที่จะปรับขนาดนะครับ ว่างใส่ก้นแก้วเยติหรือจะใส่ขวดน้ำแบบนี้ใส่นี้ก็ได้ กลับมาที่ตัวไฟของ GR-G1 Duo Spot นะครับตัว GR-G1 Go Runway นะครับ สวิตช์ที่เขาให้มาจะเป็นสวิตช์แบบมินิมอลหรูหราดูดีนี่นะครับเราแอบซ่อนไว้บริเวณนี้แต่ยังสะดวกในการใช้นิ้วโป้งในการเปิดปิดไฟนะครับนี่ฮะ ถือว่าสะดวกเลยทีเดียวอ่ะดูด้านหน้านิดนึงเดี๋ยวเราเปิดไฟให้ดูปุ๊บ นะครับ ซึ่ง เปิดไฟนี่ครับไฟของเขาเนี่ยจะเป็นไฟ LED Standby Mode นะครับเราต่อเข้ากับระบบ ACC ให้เรียบร้อยเวลาเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บไฟ LED ที่เป็น Standby Mode หรือที่เป็นที่เราเรียกว่า Daylight เนี่ยก็จะทำงานไปด้วยกันเลยนะครับเราก็จะมี Daylight ดวงที่2นะครับเพิ่มขึ้นมานี่ฮะทางซ้ายและขวาเลยเปิดไฟครับ ไฟสูงครับนี่นะครับ ขาวเหลืองครับ นี่ฮะ เปิดไฟเหลืองนี่ครับ เหลืองอย่างเดียวนี่เลยสามารถเปิดไฟเหลืองอย่างเดียวให้เป็น Daylight ได้แล้วขี่ท่องเที่ยวแบบนี้ได้เลยนะครับไฟเหลืองของเขาจะเป็นไฟต่ำนั่นเพื่อนนะนี่ฮะองศาก็จะต่ำแล้วถ้าเรากดให้ต่ำลงกว่านี้อีกนะครับก็สามารถที่จะดูส่องแผ่นผิวพื้นผิวถนนได้ง่ายแล้วก็ได้ดีเห็นถนนได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับที่สำคัญก็คือแสงเหลืองเนี่ยเวลาที่เราขับขี่ท่ามกลางที่มีสมรรถนะ วิสัยทัศน์ไม่ดีนะครับแล้วก็ เรียกว่า ฝนตกนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะ เม็ดฝนที่มันกระทบกับพื้นนะครับแล้วก็ มีแสงขาวไปกระทบเนี่ยมันจะทำให้เรามองไม่เห็นเส้นประถนนแต่แสงเหลืองจะช่วยได้นั่นเองนะครับอ่ะ ชิวหน้าตัวนี้เป็นชิวหน้า GV อิตาลีนะครับจะเป็นชิวหน้าแบบ touring ก็จะปีกกว้างนะครับแล้วก็สูงกว่าชิวเดิมนี่ฮะขอชิวเดิมหน่อยทั้งเติม นะครับกว้างแล้วก็สูงกว่าชิวเดิมนี่ฮะ สวยกริปเท่เลยทีเดียวสองข้างนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์แบบฟิล์มนะเพื่อนนะลอกออกได้เลยนะครับไม่มีคราบกาวนะอ่ะ อันนี้คือชิวเดิมนะครับเราเทียบเห็นปุ๊บ ความขนาดของชิวเดิมนี่เลย ประมาณฝ่ามือกว่าๆนะครับความสูงของเขาฝ่ามือกว่าๆแล้วก็ความกว้าง นี่ฮะจะเห็นความกว้างเลยโอเค ผมสูง168 67บางวันก็65นะครับแล้วแต่กินมากกินน้อยอ่ะใช้งานได้ปกติปรับขึ้นลงได้ปกติแบบนี้เลยนะครับปุ๊บ นี่เลยอ่ะ เวลาขึ้นขี่นะครับปุ๊บ ชึบ นะครับสามารถที่จะมองทะลุ ได้แบบนี้เลยใสๆกริบๆเลยนะครับ ใช้งาน เลี้ยวได้ปกติ นี่ครับ ถือว่าตอบโจทย์การเดินทางตอบโจทย์การใช้งานเลยทีเดียวโดยเฉพาะการขับขี่ทางไกลนะครับไม่ทำให้ลมเนี่ยนะครับป้องกันลมมาปะทะหน้าอกเราแล้วก็เรารู้สึกเหนื่อยล้าต้องเกร็งแขนอยู่ตลอดเวลาเวลาเราขับขี่ทางไกลนั่นเองตัวนี้ช่วยได้มากนะครับ ที่สำคัญก็คือถ้าเราขี่ในเมืองเนี่ยแล้วมีฝนตกปรอยๆนะครับตัวนี้ก็จะช่วยได้ในการที่จะมีเมล็ดฝนน้ำฝนเนี่ยมาโดนปะทะที่หน้าเราหรือชิวหมวกชิวเราอ่ะ ชุด rack ท้ายเนี่ยนะครับ rack ท้ายตัวนี้เป็น rack ท้าย S2C ที่มาจากศูนย์นั่นเพื่อนนะ แต่ถ้าสมมุติว่ารถเพื่อนเป็นรถเปล่าๆมาไม่มี rack ท้ายตัวนี้แนะนำให้ใช้ของ GTR นะครับอลูมิเนียม CNC งานสวยๆกริบๆเหมือนกัน GTR จะเตี้ยกว่านี้แต่แข็งแรงเหมือนกันนะครับเขาก็จะดูเรียบๆเตี้ยๆนะครับจะดูสปอร์ตสปอร์ตกว่านี้หน่อยนะฮะแนะนำของ GTR นะครับแล้วก็ตัว GTR เนี่ย rack ท้ายของเขาสามารถที่จะต่อกับ rack ข้างของ Panther เราได้ด้วยในอนาคตถ้าอยากจะติดกล่องข้างนั่นเอง กล่องท้ายที่เรามองวางไว้ให้เนี่ยให้เห็นเป็นตัวอย่างนั่นเพื่อนนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ระบบล็อกนะครับ วางไว้เฉยๆนะครับ ตัวนี้เป็น ปี๊บอลูมิเนียมทาง GIVI อิตาลีเขานะครับ ตัวปี๊บอลูมิเนียมตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดนี่นะครับ เป็นรุ่นประหยัดของแบรนด์ GIVI อิตาลีนะครับ ตัวนี้เราเคยทำรีวิวเจาะลึกกันไปแล้ว ถ้าใครอยากดูรีวิวเจาะลึกบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งคลิปส่งลิงก์รีวิวให้นะครับ ก็รหัสของเขาชื่อเต็มของเขาก่อนนะครับ Monte Bianco นะครับ หรือรหัสเลขรหัสย่อยของเขาก็คือ MTB นะครับ ตัว MTB ตัวนี้นะครับ 45 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบนะครับ ระบบล็อกของเขาก็คือปลดฝาล็อกแบบนี้นะครับไขกุญแจครับปลดฝาล็อกแบบนี้ เก็บฝานะครับ แล้วก็เปิด สามารถใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบนี่ฮะ เท่ๆแบบนี้เลย ปิดฝา นะครับ ภายในของเขาเนี่ยเขาจะให้ ตัวแผ่นรองกันกระแทกตัวนี้ นะครับ เป็นแผ่นโฟมให้มาด้วยนะครับ แล้วก็แถมถาดมาให้ 1 ชุด ถาดล็อกของเขาเราเอาถาดล็อกไปวางกับตัว rack ได้นะครับ ตัวภายในที่ฝาเนี่ยจะมีตะขอเกี่ยวมาให้เอาไว้ใส่นงเน็ตนะครับ ใส่เน็ตเพื่อจะ เก็บของ ก็ถือว่าลงตัว sizing ของเขาดูดีเลยทีเดียว ด้านนี้ครับ ด้านนี้ด้านนี้ นะครับ เจ้าตัว MTB 45B Monte Bianco นะครับ ดีไซน์มาพิเศษนะครับ ให้จับแบบนี้ได้ด้วยเวลาที่เราเอาตัวปี๊บลงนะครับ แล้วก็เบาะพิงติดตั้งมาจากโรงงาน ตัวนี้จัดโปรโมชั่นให้อยู่นะครับ ก็คือมีตัวปี๊บถาดล็อก เบาะพิงติดมาจากโรงงาน แล้วก็มีที่จับแบบนี้มาให้เลยนะครับ ในราคาแบบรวมเซ็ตมาให้แล้ว แต่ไม่รวม rack นั้นเพื่อนนะ rack ก็แล้วแต่ราคาตามแต่ละรุ่นนั่นเอง ลงตัวสวยงามแล้วก็ขนาดถือว่าเหมาะเลยทีเดียวนี่ฮะ โอเค สนนราคาชุดนี้ทั้งเซ็ตนะครับผมอุปกรณ์ทุกรายการที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดราคาไว้ให้แต่ละชิ้นแต่ละรายการเลย แล้วก็ทำรวมเซ็ตรวมยอดไว้ให้ด้วยว่า แต่งแบบนี้เท่ๆแบบนี้นะครับ เป็น Touring Edition ADV 350 แบบนี้เนี่ย ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ